สวัสดีครับเซลล์เอกนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุอึ้งวันไต่สาขาศรีนครินทร์นะครับเดี๋ยวนี้จะพามาชม Hi-Lander X-Series เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับสีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสีดำจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่า ตัวเนี้ย แตกต่างจากตัว Hi-Lander เกรด Z ตัวปกติตรงไหนนะครับเพราะว่าพื้นฐานทำมาจากรถเกรด Z นะครับอย่างแรกเลยนะครับโดดเด่นเลยฝากระโปรงนะครับก็จะมีสติกเกอร์ตัว X เป็นสีเทานะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสี two-tone นะครับดำเงาสลับกับแดงนะครับโลโก้ Isuzu สีแดงขนาดใหญ่นะครับช่องดักลมนะครับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ช่วยลดการสะสมของความร้อนนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับมี Air Curtain ให้เรียบร้อยสเกิร์ตหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับแล้วก็จะมีลวดลายของมิวระดีไซน์นะครับตัวนี้ก็ ออกแบบมาให้หรูนะครับแล้วก็มีอารมณ์สปอร์ตด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เลย สัญลักษณ์ตัว X นะครับตัวนี้เป็นตัวนูนนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับลายเดียวกับตัว Z แต่จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวหนังสืออีซูซุสีแดงนะครับแล้วก็ตัวรอบวงกลมก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันขนาดยางสองหกห้า หกสิบนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับ กุญแจตัวนี้เลยนะครับ เป็น keyless นะครับผมพร้อมระบบ push start นะครับ ดูภายในกันนิดนึงนะครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับตัว X Series นะครับก็ จะเน้นอารมณ์สปอร์ตนะครับผ้าบุหลังคาสีดำนะครับแบ็คไลท์สีดำนะครับ เดินด้ายนะครับคอนโซลพวงมาลัยถุงเกียร์เบาะแผงประตูนะครับเดินด้ายแดงหมดเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับก็แป้นกดแตรนะครับจะมีสัญลักษณ์ Isuzu จะเป็นสีแดงเหมือนกัน นะครับก็จะมีระบบ Cruise Control ให้นะครับในส่วนของเกียร์ออโต้ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับ Paddle Shift นะครับมีเฉพาะเกียร์ออโต้ X Series นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Hi-Lander ธรรมดาก็จะมีในเฉพาะเกรด M นะครับ เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับ หน้าจอนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับผม มาดูในส่วนของเบาะกันนิดนึงนะครับตัวนี้เบาะตัวหนังเขาจะดีไซน์ใหม่นะครับเป็น หนัง Coolmax นะครับเดินด้ายแดงนะครับลวดลายตรงกลางนะครับเน้นอารมณ์สปอร์ตนะครับมีปักตัว X ที่หลังเบาะให้ด้วยนะครับ มาด้านหลังก็ มีแอร์หลังเหมือนกันนะครับ มีแอร์หลังแล้วก็ช่องชาร์จแบตโทรศัพท์ครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผม ลายเบาะหลังข้างหลังนะเบาะข้างหลังนะครับก็จะเป็นลายเดี่ยวข้างหน้าเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันนิดนึง ตัวนี้นะครับก็ จะมี sport bar มาให้นะครับ สีเดียวตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นสีเงินด้านๆนะครับผม รุ่น X Series นะครับ liner มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แบบไม่มีขอบนะครับ ฝาท้ายสติกเกอร์ดีไซน์ใหม่นะครับ สัญลักษณ์ X Series ตัวหนังสือ Isuzu สีแดงนะครับ กันชน built-in จากโรงงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจทักเข้ามาสอบถามหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สาม ห้า ห้า เก้า ศูนย์ นะครับ วันนี้เซลเอกขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ